สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมเข้ามาสวนยางพาราครับที่ ตำบลเหลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ ก็เดินมาทางนี้ก็รู้สึกว่าทางการเปิ่นมาทำถนนใหม่นะครับทางการมาทำถนนใหม่คุณผู้ชม นี่แถวๆนี้สมัยก่อนมันขึ้นยากนะคุณผู้ชม มันจะเป็น ก้อนหินเบอร์ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมโอ้โหผมว่ามันลื่นนะ ผม ขับรถมือเดียวนี่มันอันตรายนะคุณผู้ชม โอ้ นี่ขาลงนะครับ อ่าถ้าขาขึ้นนี่เป็นรถยนต์นี่นะฝนตกนี่ลำบากแน่ดูดูรอยรถยนต์นะคุณผู้ชม โอ้ดินแบบนี้มันต้องเอา เขาเรียกว่าหินผามาใส่นะดูทางการเขาทำให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชม มันต้องเจาะแบบนี้นะครับ ทำร่องให้มันน้ำมันไหลลงร่องแบบนี้คุณผู้ชมเมื่อน้ำมันไหลลงร่องแบบนี้คุณผู้ชม ถนนมันจึงจะอยู่ได้นะครับแต่ ถ้าไม่ทำร่องแบบนี้น้ำมันจะไหล กลางถนนเนี่ยทำให้ ที่เราเดินทุกวันมันมันเสียได้นะคุณผู้ชมนี่ถือว่า เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วครับ ทำถนนเข้าสวนยางพารา <laughs> นี่ก็ให้น้ำมันแวะเข้าไปตรงโน้นเอออย่าให้มันไหลลง ไปเยอะนะครับ ถ้าไหลลงไปเยอะน้ำมันรุนแรงให้มัน ลงไปบนภูเขาบ้าง เออคุณผู้ชม เอาไปเรื่อยๆครับไปดูครับว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนครับ อ่า แม้มันปิดปากผมครับ ก็ถือเรามาคนเดียวครับไม่มีใครมาถนนเส้นนี้นะครับคุณผู้ชม ไม่เห็นมานะครับคุณผู้ชมเอามาคนเดียวครับ อ่าดูต่างถ่ายทำอ่าสะดวกสบายเราถ่ายทำสบายครับ อ่าลงก็ลงเกียร์สามนะคุณผู้ชม ลงเกียร์สองมันจะตื้อลองเกียร์สองมันจะตื้อกันไปเนาะ ลองเกียร์สองไหวไหม เออเกียร์สองไหวอยู่เกียร์สองไหวอยู่ เออ เออขับรถมือเดียวก็แบบนี้โอ้น้ำประปานี่ไม่น่าจะใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชม เพราะโดน รถแมคโคร เอา นั้น จกจกเขาเรียกอะไรอะทำลายไปแล้วนะดูนี่ทำร่องน้ำแบบนี้น้ำมันก็จะไหลไปตามร่องนะครับ ถนนเส้นนี้มันน่าจะทนอยู่นะ มาถึงทำปีนี้แล้วครับคง มันคงจะเละตุ้มเป๊ะถึงทางการถึงมาทำให้นะครับผู้ชมเพราะปีนี้ฝนมันเยอะนะครับ ฝนมันเยอะมากโอ้ดูครับน้ำประปาบนภูเขาต้องมาทำใหม่แล้วท่านผู้ชมดูพังหมดเลยนะครับ อันนี้เขาใช้งบประมาณเยอะมากนะท่อประปามันราคาแพงนะคุณผู้ชม นี่แบบนี้ต้องมาทำใหม่แล้วครับโอ้เขาผันน้ำมาจากบนดอยนะครับน้ำตกบนดอยนะครับ เพราะว่า บนภูเขามันจะมีน้ำเยอะนะครับมันมีป่าเยอะนะคุณผู้ชม นี่บรรยากาศตรงนี้นะครับ แต่เส้นนี้ถ้า ลาดยางแอดฟันส์น่าจะดีนะ อ่า นี่ถือว่ากว้างขึ้นนะครับ รถ รถกระบะรถปิกอัพ สวนกันได้เลยนะครับ ไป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 ใน นี่บรรยากาศ โอ้ดูข้างหน้าก็ ดูขอข้างหน้าโอ้โหคุณผู้ชมเอาเละตุ่มไปโอ้โหคุณผู้ชม ตายละงานนี้นะ ผมเอาเกียร์หนึ่งครับเพราะว่า โอ้โอ้ตาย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 งานนี้ โอ้ย ช้าๆเลยครับ เพราะเรามือเดียวด้วยนะผู้ชม อ่าค่อยๆครับค่อยๆเราเอาขาลงดินเลยครับ ถ้าขับไปไม่ได้มันเละมากตอนนี้นะ อันนี้มันเป็นดินแบบดินขาวๆนะมันไม่ใช่ดินลูกรังนะมันเคยโดนน้ำมันเละนะครับ เอาไป เดี๋ยวกลับไปบ้านเราต้องล้างรถแน่ รถเป็นโคลนหมดเลยนะอันนี้ถ้าเป็นลูกรังดินแดงๆแบบนี้มันแข็งโป๊กแล้วครับเนี่ย บนภูเขามันก็มีพื้นที่ ที่เป็นดินลูกรังบ้างชื้นแฉะบ้าง โอ้คุณผู้ชม รู้สึกว่าด้านหน้ามันจะมี อ่า ถนนหนทางมันดีแล้วเนี่ยเออ มา ถนนเข้าป่านี่ทำเส้น เส้นปากข้างกลางข้างล่างเออข้างด้านข้างด้วยคุณผู้ชมดูดูดูทำถนนโอ้โหสุดยอด จะทำแบบนี้เข้าไปบนดอยนี่โอ้โห น่ารักแน่อย่างนี้แถวนี้มันสมัยก่อนมันเคยเป็นนั่นนะคุณผู้ชม แถวนี้มันเละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะโดนถ้าโดนฝนนั่นดีท่านที่เขาทางการเขาลาดยางให้นะ เข้าไปสวนยางเนี่ยดูบรรยากาศ ในบ้านคนมีกระตังนะครับมาทำตามสวนแบบนี้นะเออเห็นนะรถมันรถรถมาทำถนนนะคุณผู้ชม เอ๊คิดว่ามันน่าจะ สงสัยมันน่าจะลาดยางนะคุณผู้ชมนะถ้ามันมันนอนอย่างนี้นะผมว่านะ เออถ้าลาดถ้าลาดยางแค่ฟันมันก็น่าเข้าท่าอยู่นะไหนดูคุณผู้ชมดู ดูบรรยากาศ ถนนนี้ เออถนนหนทาง เข้าสวนยาง ดีมาก ในบ้านเมืองมันเริ่มเจริญนะครับถนนบ้านนอกบ้านนาที่จังหวัดน่านนะครับแต่มันก็ นี่ครับนี่แถวนี้มันเขตอำเภอเมืองนะครับ แต่อำเภอเมืองก็อยู่บ้านนอกอยู่นะคุณผู้ชม นู่นนะครับมันติดชายแดนเกือบ อำเภอบ้านหลวงนะประมาณนี้ครับ แถวนี้นะ เออถนนหนทางเนี่ยป่าเนี่ยครับนี่ แทบจะไม่มีนี่เริ่มเข้าบ้านคน เริ่มไปบ้านคนแล้วตอนนี้นะ โอ้ เราคงจะปิดคลิปไว้แถวๆนี้แล้วครับเพราะว่าเข้าชุมชนแล้วรถเยอะเดี๋ยวผม จับมือถือข้างเดียวมันลำบากคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่รับไปก่อนพาเพื่อนๆมาแอวดอยมามาเที่ยวดอยครับ